วันพีชอนิเมะเวอร์ชั่นใหม่ reboot ข่าวใหญ่ไปเลยจ้า และบทสรุปของคนนั้นที่จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่อาจคาดคิดได้ ข้อมูลของวันพีซตอนล่าสุดตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสอง และสาระสำคัญจากงาน Jump Festa ที่จะบอกใบ้ไปถึงเรื่องราววันพีซปีหน้าในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ครับ โยสวัสดีเยาวรุ่นและนี่คือเสียงจากโปรด KOMNA คลิปนี้ครับ เรามีเรื่องราวการอัปเดตที่น่าสนใจมากมายเลยครับทั้งเรื่องราวของวันพีซตอนล่าสุดตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสอง แบบ Official รวมถึงข้อมูลสาระสำคัญต่างๆที่ถูกปล่อยออกมาในงาน Jump Festa ครั้งล่าสุดนี้นะ พูดถึงเรื่องวันพีซตอนล่าสุดเลยครับ ถึงแม้ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะมาสัปดาห์หน้าใช่ไหมครับ แต่ว่าเนื่องด้วยในงาน Jump Festa เนี่ยเขามีการปล่อยวันพีซแบบ Official มาให้เราดูก่อนหนึ่งหน้านะครับ เป็นการปล่อยข้อมูลแบบกักๆนะครับผม แต่มันก็มีความน่าสนใจบ้างเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับอ่ะจากข้อมูลที่ปล่อยออกมาครับผมหนึ่งหน้านี้เนี่ยมันจะเหมือนกับว่ายังเป็นการย้อนอดีตอยู่นั่นเองนะ <laughs> โอ้โห ก็เรียกว่าน่าบ่นเล็กน้อยถึงปานกลางด้วยเหมือนกันนะ เพราะว่ายังจะย้อนอดีตอยู่เออนะสำหรับวันพีซตอนล่าสุดนี้นะอ่ะแต่เนื่องด้วยมันเป็นแค่ข้อมูลเพียงแค่หน้าเดียวนะผมมันก็เลยไม่สามารถแบบจะการันตีหรือว่ายืนยันได้อย่างชัดเจนทีเดียวครับว่าไอ้วันพีซตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสอง เนี่ยมันจะย้อนอดีตกันทั้งตอนครับหรือว่าจะเป็นการย้อนอดีตส่วนหนึ่งครับแล้วก็มีเหตุการณ์ที่กลับมาโฟกัสที่เกาะเอ็กเฮดนี้อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าครับผมมันอาจจะเป็นแบบเนื้อหาแบ่งส่วนกันย้อนอดีตครึ่งหนึ่งเหตุการณ์ปัจจุบันครึ่งหนึ่งอะไรแบบนี้หรือเปล่านะอ่ะยังไงก็ต้องรอดูต่อไปแล้วกันนะมาดูเรื่องราวแล้วก็บทสนทนาตามที่ตัวละครเขามีการพูดคุยกันหน่อยครับโดยซาโบมีบทบาทในตอนนี้ครับซาโบก็มีการพูดคุยกับดราก้อนนะครับว่าดราก้อนเนี่ยจะไปที่โลกทาวอย่างนั้นเหรอดราก้อนก็เลยถามกลับประมาณว่าไอ้ที่โลกทาวเนี่ยมันเป็นเขตเป็นพื้นที่รับผิดชอบของใครอะไรประมาณนั้นครับตัวซาโบก็บอกครับว่าเป็นพื้นที่ในการรับผิดชอบของสโมเกอร์ครับเอสและจินเบมีบทบาทด้วยครับการพูดคุยกันของสองคนนี้ครับคือทางด้านเอสเนี่ยได้เห็นใบประกาศจับค่าหัวของลูฟี่แล้วด้วยครับก็คาดว่าน่าจะเป็นตอนที่ลูฟี่มีค่าหัวประมาณ สามสิบ ล้านนะครับผมน่าจะเป็นตอนที่ลูฟี่เนี่ยยังอยู่ในอีสต์บลูครับแต่ก็เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ลูฟี่เนี่ยกำลังจะเดินทางเข้าสู่แกนไลน์แล้วนั่นเองนะเอสเองก็มีท่าทีที่แบบดีใจอย่างมากครับผมเอสนี่ดีใจใหญ่เลยครับว่าตี้จินเบดูดีดูดีรู้หรือเปล่าว่าคนนี้เนี่ยคือน้องของใครรู้หรือเปล่าพอจินเบเห็นใบประกาศจับลูฟี่ครับจินเบก็ตกใจแล้วก็เงิบๆเหมือนกันนะครับผมที่รู้ว่าเจ้าคนคนนี้เนี่ยสามารถเอาชนะอาลองได้สามารถเอาชนะกลุ่มอาลองได้อะไรประมาณนั้นครับแล้วก็มีการบ่นด้วยนะครับว่าแบบเจ้าเด็กบ้าเจ้าเด็กเวรอะไรประมาณนั้นนะเอสก็บอกครับว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นน้องชายของตัวเอสนั่นเองแหละครับคูมะครับมีบทบาทด้วยครับโดยคูมะเนี่ยดูใบประกาศจับครับผมแล้วก็แน่นอนครับว่าเห็นใบประกาศจับของลูฟี่ครับคูมะก็มีการพูดขึ้นมาครับว่า ตัวดราก้อนเนี่ยมีโชคชะตาแบบไหนกันแน่ครับเพราะกลายเป็นว่าลูกชายของดราก้อนเนี่ยกลายไปเป็นโจรสลัดซะแล้วนะแล้วก็มีเหตุการณ์ทางด้านของกลุ่มบอนนี่ด้วยครับตอนนี้เนี่ยกลุ่มบอนนี่เองก็เรียกว่าออกผจญภัยสู่ท้องทะเลแล้วก็คึกกันเต็มที่เลยใช่ไหมครับทางด้านบอนนี่เองที่เรียกว่าเป็นตัวหัวโจกแล้วก็เป็นกัปตันของกลุ่มนี้เนี่ยครับก็มีการประกาศขึ้นมาครับว่ากฎสำคัญเลยนะเมื่อเราเป็นโจรสลัดแล้วเนี่ยเราจะต้องขโมยทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากได้ในวงเล็บนะผมจากคนเลวนะ คือถ้าเกิดว่าใครเป็นคนเลวใครเป็นคนไม่ดีนะผมกลุ่มบอนนี่ก็จะเล็งเล่นงานคนพวกนั้นเป็นหลักนั่นเองครับลูกน้องบอนนี่ก็เฮครับผมแล้วก็แบบตอบรับบอนนี่นะว่าเอ้ยขโมยมันเลยขโมยมันเลยแล้วบอนนี่ก็ตะโกนขึ้นมาอีกครับว่าอย่าช่วยเหลือชีวิตผู้คนในวงเล็บแต่ถ้ามีโอกาสก็จะทำนะครับผม ลูกน้องบอนนี่ก็เฮฮาตะโกนกลับกันขึ้นมาครับว่าอย่าช่วยนะอย่าช่วยนะก็เรียกว่าเป็นเจตจำนงเป็นวิถีของกลุ่มโจรสลัดบอนนี่แบบน่ารักน่ารักนั่นเองครับในฐานะโจรสลัดครับสิ่งของที่พวกเขาอยากได้ก็จะขโมยมาครับแต่ว่าจะขโมยจากคนเลวนะส่วนเรื่องการช่วยเหลือชีวิตผู้คนครับไม่ได้คิดที่จะช่วยเหลือคนเป็นงานหลักอะไรกันสักขนาดนั้นครับแต่ถ้ามีโอกาสที่จะช่วยเหลือผู้คนถ้าไม่ได้ลำบากมากจนเกินไปกลุ่มบอนนี่นั้นก็จะให้ความช่วยเหลือคนอื่นด้วยนั่นเองอะนะอ่ะก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบเข้าใจได้ครับเพราะว่าเจตนาแรกในการลงสู่ทะเลแล้วก็เป้าหมายหลักที่ทำให้มันมีการก่อเกิดกลุ่มนี้ขึ้นมาเนี่ยพวกเขาลงทะเลเพราะอยากจะตามหาคูมะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการเป็นโจรสลัดก็จะออกแนวแบบน่ารักน่ารักแบบนี้ครับผมออกแนวแบบเด็กๆอะไรแบบนี้นะไม่ได้เป็นพวกเลวทรามต่ำช้าอะไรอยู่แล้วนะบอนนี่ในร่างโตเนี่ยครับก็มีการพยายามทาลิปสติกด้วยครับเนื่องด้วยตัวเธอเองเนี่ยแปลงร่างกลายเป็นผู้ใหญ่นะผมก็จะทำสิ่งที่มันสมกับเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอะไรแบบนี้นะเท่านั้นยังไม่พอครับเรื่องปริศนาที่เราค้างคาใจกันมาสักพักหนึ่งแล้วครับผมเรื่องห่วงหรือว่าเครื่องประดับที่อยู่บนใบหน้าของบอนนี่เนี่ยคือเธอติดไว้เพื่อให้มันเป็นจุดสังเกตง่ายสำหรับเธอครับคือเธอมองว่าการที่เธอแปลงร่างกลายเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยถ้ามันไม่มีอะไรติดอยู่ที่แก้มของเธอนะครับเดี๋ยวคูมาที่เป็นพ่อของเธอเนี่ยอาจจะจำเธอไม่ได้ก็ได้ครับเธอก็เลยตั้งใจว่าอ่ะติดห่วงที่ใบหน้าซะหน่อยครับผมให้มันมีสัญลักษณ์ให้มันเป็นจุดสังเกตซะหน่อยครับในตอนที่เธอมีชื่อเสียงมีค่าหัวมีใบประกาศจับเป็นที่โด่งดังทั่วโลกอะไรก็ว่าไปครับถ้าคูมะได้เห็นใบหน้าของเธอเนี่ยมันจะได้เป็นจุดสังเกตให้คูมะรับรู้ว่าตอนนี้เนี่ยบอนนี่ลงสู่ท้องทะเลแล้วนั่นเองนะครับมาถึงในส่วนของข้อความในงานจัมเฟต้าที่อาจารย์โอดาเนี่ยมีการประกาศออกมานะครับผมถ้าเอาเฉพาะสาระสำคัญที่เกี่ยวกับเนื้อหามังงะครับเขาก็จะมีการบอกครับว่าถึงแม้ว่าตัวเขาเองเนี่ยจะตั้งใจทำงานอย่างหนักกับมังงะเรื่องนี้เนี่ยแต่ว่าในปีที่ผ่านมานะตัวละครหลายต่อหลายตัวเนี่ยต้องเผชิญกับเหตุการณ์ต่างๆนานามากมายเลยโลกนี้เนี่ยช่างเป็นโลกที่น่าสะพรึงกลัวจริงๆถ้าเกิดว่าลูฟี่และคนอื่นๆสามารถออกจากเกาะเอ็กเฮดได้อย่างปลอดภัยพวกเขาเนี่ยก็ควรจะไปที่เกาะนั้นนะนะแต่ตัวอาจารย์โอดาเองเนี่ยยังคิดว่าพวกเขาเนี่ยจะยังไม่ใช้เส้นทางนั้นแต่ก็ไม่มีอะไรสามารถหยุดพวกลูฟี่ได้และการต่อสู้ระหว่างคนนั้นกับคนนั้นเนี่ยก็อาจจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่อาจคาดคิดได้ ขออธิบายเสริมตรงนี้นิดนึงครับคือเรื่องการที่ลูฟี่ออกจากเกาะเอ็กเฮดเนี่ยเออผมมองว่ายังไงแล้วเนี่ยลูฟี่มันก็คงจะออกจากเกาะเอ็กเฮดได้อยู่ดีครับผมในวิธีใดวิธีหนึ่งด้วยสักทางใดสักทางหนึ่งนะครับซึ่งถ้าไม่ผิดพลาดประการใดเป้าหมายต่อไปของพวกลูฟี่เนี่ยก็จะเป็นเกาะเอลบาฟนั่นเองครับตรงนี้ก็เคยพูดกันไปหลายครั้งแล้วครับผมขอข้ามไปเลยแล้วกันครับจุดหนึ่งที่น่าสนใจเลยนั่นก็คือการต่อสู้ระหว่างคนนั้นกับคนนั้นที่จะก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่มันไม่คาดคิดครับไอคนนั้นกับคนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าอ่ะถ้าเป็นคู่ใหญ่ๆของปีนี้เนี่ยมันก็จะมีลูฟี่ปะทะคิซารุครับแล้วก็มีกราฟปะทะกับคูซันครับตรงนี้ขอคาดเดาว่าคนนั้นปะทะต่อสู้กับคนนั้นเนี่ยเออผมเดาว่าน่าจะหมายถึงกราฟปะทะกับคูซันละมั้งอะนะด้วยการที่กราฟพลาดท่าแล้วก็ติดแงกอยู่ในเกาะโจรสลัดฮาจิโรสึเนี่ยอ่ะอันเนี้ยผมมองว่าการพ่ายแพ้ของกราฟเนี่ยแหละครับน่าจะเป็นอะไรที่แบบส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อโลกใบนี้อย่างมากเลยล่ะครับและการนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิดเนี่ยอ่ะผมก็มองแบบเบเบแล้วกันนะครับว่าการที่กราฟพลาดท่าครับผมและถ้ายังไม่ตายนะจะโดนจับตัวนะครับแล้วเอามาต่อรองเป็นตัวประกันหรือเอาไปข่มขู่กองทัพเรือหรือรัฐบาลโลกอะไรพวกนี้ครับมันก็อาจจะก่อให้เกิดกลายเป็นชนวนสงครามครั้งใหญ่ครั้งใหม่ขึ้นมาอีกนั่นเองนะครับมันก็จะไปตรงกับคอนเซ็ปต์ที่ว่ามันจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิดอะไรแบบนี้นะตรงนี้จะเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าครับผมก็รอติดตามกันตอนต่อไปในปีหน้านะส่วนอีกข่าวหนึ่งครับผมที่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเลยครับอนิเมะวันพีซเวอร์ชั่นใหม่ครับผมเรียกว่าเป็นฉบับ reboot ครับโดยเวอร์ชั่นใหม่นี้เนี่ยจะถูกทำขึ้นมาโดย Wit Studio ครับที่เป็นผู้สร้าง Spy Family Attack on Titan ซีซั่นหนึ่งถึงซีซั่นสามนั่นเองครับโดยข่าวที่ออกมาเนี่ยก็จะบอกว่าอนิเมะเวอร์ชั่นใหม่นี้ครับก็จะคงเนื้อหาตามแบบฉบับมังงะครับเราก็จะได้รับชมฉบับ reboot เนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ภาค East Blue เลยนั่นเองนะสำหรับเรื่องเหตุผลที่ต้องทำวันพีซอนิเมะฉบับ reboot เนี่ยเออผมก็มองว่าน่าจะพอเข้าใจได้อีกเหมือนกันนะผมเป็นเรื่องในเชิงธุรกิจแล้วก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่มันซับซ้อนมากมายสักเท่าไหร่ครับคือถ้าเราไปย้อนดูนะครับผมวันพีซในเวอร์ชัน East Blue นะครับเออวันพีซในเวอร์ชันแรกๆเนี่ยต้องบอกว่า character ของตัวละครครับน้ำหนักสีนะครับผมการลงสีมุมกล้องอะไรพวกนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นอะไรที่แบบเชยมากถึงมากที่สุดนะ อันนี้คือพูดด้วยความเคารพนะผมไม่ใช่ว่าจะไปว่าวันพีซเวอร์ชันเดิมนะผมจะไปด้อยค่าวันพีซเวอร์ชันเดิมนะคือเนื่องด้วยวันพีซในช่วงแรกๆซีซั่นแรกๆเนี่ยกับความสามารถงบต้นทุนเทคโนโลยีข้อจำกัดในยุคนั้นเนี่ยเออในยุคนั้นมันก็ทำได้แค่ประมาณนั้นนั่นแหละครับแต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าอนิเมะเรื่องใหม่ๆครับมันมีคุณภาพสูงมากครับทั้งภาพแสงสีเสียงดนตรี sound ประกอบมุมกล้องเอฟเฟกต์ฉากการต่อสู้ต่างๆนานามันถูกยกระดับขึ้นมาจากเดิมอย่างมากมายเลยครับเพราะฉะนั้นถ้าวันพีซเนี่ยอยากจะเป็นการ์ตูนที่มันครองใจ คนแล้วก็อยู่กันไปแบบตราบนานเท่านานนะครับผมแล้วก็ถ้าวันพีซเนี่ยอยากจะได้ฐานแฟนใหม่ๆเพิ่มขึ้นครับการที่ reboot วันพีซเวอร์ชันแรกๆที่มันดูไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ครับผมดูคุณภาพไม่ค่อยสูงมากสักเท่าไหร่เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ต้องทำนะครับเพื่อที่ทำให้วันพีซเนี่ยมันมีความน่าดึงดูดมากขึ้นครับตัวละครถูกวาดออกมาใหม่ให้มันมีความสวยมากขึ้นครับใส่แสงสีเสียงให้มันสวยครับใส่เอฟเฟกต์ฉากการต่อสู้ดนตรีให้เข้ากับจังหวะฉากต่างๆนานาดนตรีให้มีความเร้าอารมณ์ให้คนดูเนี่ยมีความอินในการดูอนิเมะวันพีซมันก็จะเป็นการขยายฐานแฟนวันพีซไปในตัวด้วยนั่นเองครับทำให้เด็กๆรุ่นใหม่เนี่ยอ่ะมาดูวันพีซในเวอร์ชั่นแรกๆในช่วงแรกๆที่มันมีคุณภาพสูงขึ้นนั่นเองครับแล้วกับด้วยการที่มันเป็นวันพีซเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นการ์ตูนดังที่มีฐานคนดูมีฐานแฟนเยอะนะครับผมเป็นการ์ตูนที่แบบระดับโลกนะครับการที่ reboot อนิเมะแล้วก็เอาอนิเมะมาขายใหม่เนี่ยคือต้องบอกว่ามันก็ค่อนข้างที่จะการันตีได้ประมาณนึงครับว่ามีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จสูงนั่นเองครับอ่ะถ้าพูดในมุมนี้ครับในเชิงธุรกิจเนี่ยการ reboot การ rebrand ของ One Piece เวอร์ชั่นใหม่เวอร์ชันอนิเมะภาค East Blue เนี่ยถ้าทำออกมาแล้วเนี่ยส่งผลบวกส่งผลดีกับการ์ตูนเรื่อง One Piece หลายต่อหลายอย่างหลายต่อหลายแง่มุมเลยล่ะครับเพราะฉะนั้นก็เลยถือว่าเป็นอะไรที่เข้าใจได้ครับกับการที่จะมีการ reboot อนิเมะ One Piece นั่นเองอะนะส่วนเรื่องเนื้อเรื่องเนี่ยคือเขามีการบอกว่ายึดตามเนื้อหามังงะครับผมอันนี้ผมก็มองว่ามันเป็นคำพูดที่กลางๆนะครับผมเพราะว่าการทำอนิเมะเนี่ยยังไงแล้วมันก็ต้อง based on มังงะอยู่แล้วครับผม <laughs> ต่อให้เขาไม่บอกว่ายึดตามมังงะใครๆก็ต้องรู้นะครับว่าอนิเมะไม่ก็ต้องยึดตามเนื้อหามังงะอยู่แล้วนั่นเองนะแต่คราวนี้เนี่ยมันก็ต้องรอดูตอนฉายจริงอีกทีนึงนะครับว่าเขาจะยึดตามมังงะแบบเป๊ะๆเลยไหมครับเป๊ะในที่นี้หมายถึงว่าไม่มีการลดทอนและไม่มีการเสริมเพิ่มเติมเข้าไปครับผมคือยึดตามมังงะ original แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนั้นหรือเปล่านะอ่ะหรือว่าจะมีการเสริมแทรกนิดๆหน่อยๆครับผมตามสไตล์อนิเมะวันพีซที่เราเห็นบ่อยๆอะไรแบบนี้ครับเอออันนี้ก็ยังไม่ค่อยแน่ใจไม่ค่อยชัวร์สักเท่าไหร่ครับผมยังไงก็รอดูตอนที่เขาฉายเลยแล้วกันนะครับจะได้รู้ว่ามันออกมาแนวไหนกันแน่นะสำหรับเนื้อเรื่องอนิเมะวันพีซฉบับ reboot อะนะโอเคครับก็เป็นการอัปเดตข่าวสารประมาณนี้ครับแล้วก็อย่าลืมครับผมก่อนจากกันไปครับอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้เพจของเราขายหมูเค็มหมูฝอยด้วยนะครับยังไงก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับทุกคนนะซื้อไปกินรับรองไม่ผิดหวังครับอร่อยแน่นอนการันตีนะขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ